Because I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't wanna be in. I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.
สวัสดีครับ คุณกำลังชม VAST Studio และอยู่กับผมณัฐวิทย์นะครับ
และอยู่กับดาวเองค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อไม่อยากโดนน้ำในวันสงกรานต์จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย ผมไปส่งเอกสารให้เจ้านายครับ ผมทำงานครับ ผมทำงานครับ ผมไปส่งเอกสารให้เจ้านายครับ โอ้โหไอ้ซัด กูไม่ต้องส่งแล้วกูเนี่ยกูโชว์เลยเนี่ย กูมาชอบมึงยังจะทำกูอย่างนี้อีกเหรอเรียกกูไม่ต้องไปส่งแล้วเจ้านายกูเนี่ย โอ้เล่นน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้จัดคนมา
ไม่เล่นครับไม่เล่นผมไม่เล่นผมไม่เล่น ไอ้ซัด ไอ้เหี้ยกูไม่ซื้อไข่ให้แม่กูไอ้ซัดไข่แม่กูเน่าหมดเลยไอ้เหี้ย โทรศัพท์ครับอย่าตามผมครับอย่าตามผมครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห กูคิดว่ากูจะรอดมึงยังเอากูให้ได้อีกเนาะไอ้พวกนี้ไอ้ซัดผมคิดอะไรอยู่เนี่ยกูยังไม่รอดอีกเหรอเนี่ยโอ้โห เอาอยากขาดมากใช่ไหม มีแค่นี้เหรอมึงมีกันแค่นี้เหรอหลังนะมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอมีกันแค่นี้เหรอฮะ มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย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 มึงอย่าสาดกูนะเว้ยกูต่อยจริงนะเว้ย
ไอ้สัตว์เข้ามาของจานไม่ใช่สารยังไง
ไอ้เหี้ย กูนะกูตาเลยสัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ไอ้สัตว์เล่นอย่างนี้เลยเหรอแต่กูไม่ฟ้องพ่อกูไอ้สัตว์ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีธุระหรือเปล่ามีธุระหรือเปล่าครับ
มีครับ
ขอตัวธุระหน่อยครับ
คุณตำรวจปาแป้งหน่อยดิ
ครับ ไม่เล่นครับผมไม่เล่น ละเมิดสิทธิพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ ผมสั่งจับคุณได้นะครับคุณละเมิดสิทธิเจ้าที่พนักงานนะเน โอ้โหผมฟ้องพวกคุณได้นะคุณยังไม่หยุดการยังไม่หยุดใช่ไหมผมทนไม่ไหวแล้ว ไปไหนกันวะ โอ้ยสัตว์วิ่งหนีวิ่งหนีจัง เป็นไงบ้างครับกับ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อไม่อยากโดนน้ำวันสงกรานต์
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ